เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของในตัวคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ hm.com กันเนาะแต่ได้ลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำตามกันได้เลยอ่ะแล้วก็เราได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้เราได้กดลงที่ใช้งานกับสมัครสมาชิกกันแบบนี้ด้วยเนาะสำหรับใครที่ก็ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่ในหน้าต่างตัวด้านนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วก็ได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้เนาะหรือว่าสำหรับใครที่มีบัญชี Google Gmail และอยากที่สมัครผ่านบัญชี Google Gmail ก็สามารถที่จะเลือกตรงหน้านี้แล้วก็ทำการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันก็ได้หรือหากใครที่เคยได้สมัครกันไปแล้วหรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชีที่เราได้เคยสมัครกันไปได้เลย อ่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ Smm-hana.com กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยก็จะมีหมวดหมู่และก็บริการให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้าไปทำการตามกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนของด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาใช้งานหรือว่าจะเข้าไปทำการในส่วนของต่างตัวด้านนี้กันได้เนาะเนื้อสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วหรือว่าได้เข้ามาทำการกันไปแล้วอ่ะก็อาจจะไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้พอเข้าไปใช้งานไปครั้งแรกแล้วยอดเงินในตรงด้านนี้ก็เอาไว้ใช้งานในส่วนตรงนี้เนาะหากใครที่เข้ามาใช้งานไปครั้งแรกแล้วไม่มียอดเงินก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ให้ส่วนตรงด้านนี้ไปก่อนได้เลยที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วก็ได้กดเข้ามากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างการเติมเงินที่หน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาและมาเติมเงินกันได้และแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยแค่เราได้กดเข้าไปที่คำว่าช่องทางก็ได้ขึ้นช่องทางก็มาเป็นแบบนี้3ช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกกันไปเพื่อทำการเติมเงินหากมีใครที่สะดวกสนใจช่องทางไหนในการเติมเงินใน3ช่องทางนี้เราก็เลือกกันไปและทำการเติมเงินซึ่งทีนี้ง่ายๆก็ได้เป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือหากเกิดสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เข้ามาเติมเงินกันไปแล้วและมียอดเงินกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้กดกลับมากันแล้วที่ได้ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเริ่มหมวดหมู่และก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้กดไปที่ส่วนหมวดหมู่เราทีนี้เราก็เลื่อนหาดูในส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มยอดแชร์ของตัวคลิป TikTok เขาที่อยู่แบบนี้เลยให้เราได้กดกันไป อ่ะแล้วพอเราเลือกกันไปได้แล้วที่หมวดหมู่เราก็จะมาเลือกบริการเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะขอเลือกบริการอันแรกนี้เลยแล้วกันก็ให้กดกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้เลือกกันไปได้แล้วทั้งหมวดหมู่แล้วก็บริการแบบนี้ทีนี้เราได้กดกลับมาที่ในตัวของคลิป TikTok ของเราเพื่อไปทำการเข้ารับลิงก์แล้วก็ได้ลิงก์ที่ TikTok เรากันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่เราต้องการทำการเพิ่มกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้เสร็จทางนี้นะก็จะมาได้แบบนี้ทีนี้เราได้กดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ แล้วก็ได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วในคำสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้เลยและแถมในคำสั่งซื้อก็ยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์กันได้ด้วยแค่เพียงให้ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ที่คำว่าวัดการซื้อ อ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามาสไลด์ที่ในส่วนหน้าต่างของประวัติการซื้อที่จะหน้าต่างตรงนี้เขาได้มีหน้าต่างในการแจ้งบอกยอดและสถานะแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามา แล้วก็ดูกันได้แบบนี้เลยเนาะก็อย่างออเดอร์ที่เราทำการกันไปเมื่อกี้สักครู่ก็เป็นการแจ้งบอกกันมาว่าเราดำเนินการเราก็รอตามที่เขาได้แจ้งบอกกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าได้เข้ามาสั่งซื้อกันไปแล้วอ่ะก็อาจจะเกิดมีปัญหาขัดข้องหรือว่ายังไงในด้านการใช้งานท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างด้านนี้ไปได้ที่คำว่าตั๋ว อ่ะเพียงแค่เราได้กดเข้ามาไปแล้วที่ในส่วนหน้าต่างของตั๋วตรงด้านนี้ แล้วทีนี้แล้วก็มาพิมพ์หัวข้อและข้อความตรงด้านนี้กันไปในสี่ช่องทางในสองช่องทางตรงด้านนี้นะสำหรับใครที่เกิดมีปัญหาการขัดข้องอ่ะแล้วก็มีหัวข้อที่เราอยากจะติดต่อสอบถามเราอยากจะแจ้งปัญหากันมีในสองตรงนั้นมีเนาะพอได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วก็กดส่งตั๋วกันไปเพียงเท่านี้ง่ายก็จะเป็นการแจ้งปัญหากันได้แล้วหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วก็ไม่ได้เกิดมีปัญหาอะไรขัดข้องยังไงเลย แต่ถ้าสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนจากเข้ามาใช้งานเว็บไซต์เราก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักกันได้แบบง่ายๆให้เราได้เข้ามาที่ตรงนี้ที่เขามาแนะนำเพื่อนมาแล้วพอเราได้เข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างการแนะนำเพื่อนตรงด้านนี้แล้วทีนี้เราจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักเราจะแนะนำกันได้แบบง่ายๆแค่ได้เข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้แล้วก็ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเรา และแค่เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพียงเท่านี้ง่ายได้เป็นการแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามมาได้แล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ก็ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าได้เข้ามาสั่งซื้อกันไปแล้วยอดออเดอร์ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นหรือว่าไม่ใช่ยอดออเดอร์แต่ไปขึ้น ก็ไม่ได้เกิดมีปัญหาอะไรขัดข้องอะไรยังไงตามที่ว่าเป็นไฟแต่อยากที่จะดูยอดกันมากกว่ายอดออเดอร์เขาขึ้นมาให้กับเราหรือยังหรือว่าเป็นยังไงเราก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาดูกันได้ที่ในส่วนของที่ไปดูที่ต่อของเราว่าเขาขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไง อ่ะเราลองกลับมาเช็คดูกันได้เนาะในส่วนยอดแชร์ของคลิป TikTok ของเราว่าเขาขึ้นมาให้กับเราหรือยัง แล้วนี่เลยเนาะหลังจากที่ได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนะเราจะคู่แล้วเนาะตอนนี้ยอดแชร์ของในตัวคลิปเรื่องต่อของเราขอได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จไปที่ว่าแบบนี้กันแล้วว่าจากของเดิมเมื่อกี้มีที่สูงแต่ก็เพิ่มขึ้นมาได้เป็น189เลยเนาะก็ได้การแถมจากทางเว็บไซต์กันมาด้วยเนาะแต่เพิ่มมาจากขนาดนี้เลยเนาะและวิธีขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแค่ได้กดเข้ามากันที่ในตัวของเว็บไซต์แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่บริการที่ต้องการกันไปแล้วกดสั่งซื้อกันไปแค่นี้เองเนาะแล้วก็นั่งรอสักครู่เดี๋ยวยอดเขาจะขึ้นมาให้กับเราเองหรือว่าสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอกันไปสักครู่แล้วยอดขึ้นมาขึ้นสักทีก็ยังสามารถที่จะไปแจ้งปัญหาและที่จะสอบถามปัญหาแก้ปัญหาได้และตัวเว็บไซต์เขาก็มีอะไรที่สามารถที่จะเลือกใช้งานและทำการกันได้เยอะแยะมากมายกันแบบนี้เลยใครสนใจหรือว่าไงก็เข้ามาใช้งานแล้วก็เข้ามาดูกันได้เลยในตัวของเว็บไซต์แล้วก็สำหรับคลิปของในวันนี้เนาะยอดแชร์เขาก็ขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเราก็ไม่ได้จะพูดมากเลยด้วยเนาะหากวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนได้ดูไปแล้วก็เข้าใจสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ